ถ้าคุณรู้สึกว่า บางวันทุกอย่างมันไหลลื่นเหมือนทั้งโลกเป็นใจให้คุณ แต่บางวันกลับรู้สึกว่าทุกอย่างขัดแย้ง ติดขัด และเหนื่อยโดยไม่รู้สาเหตุ ความจริงแล้ว นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะพลังงานภายในของคุณกำลังจูนกับพลังงานบางอย่างในจักรวาลอยู่ และถ้าเรารู้วิธีจูนจิตให้ตรงกับพลังงานที่ใช่ ชีวิตเราจะไม่ต้องพยายามมากเหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไป จิตของคุณไม่ใช่แค่สิ่งที่คิดหรือรู้สึกเท่านั้น แต่จิตคือสนามพลังงานขนาดเล็ก ที่ส่งคลื่นออกไปยังจักรวาลในทุกวินาที ทุกความคิดของคุณคือการตั้งเจตนา ทุกอารมณ์ของคุณคือความถี่ที่คุณใช้เชื่อมต่อกับพลังงานรอบตัว หากจิตของคุณจูนกับความกลัว คุณจะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้กลัวเข้ามา หากคุณจูนกับความขอบคุณ ความรัก ความเบิกบาน คุณจะรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างคอยผลักดันให้คุณพบแต่สิ่งดีๆ และนี่ไม่ใช่เรื่องลึกลับ หรือแฟนตาซีเลย แต่มันคือกฎพลังงานธรรมชาติที่นักฟิสิกส์ นักจิตวิทยา และนักปฏิบัติธรรมจากทั่วโลกยืนยันตรงกันว่า พลังงานดึงดูดพลังงานในแบบเดียวกันเสมอ คำถามก็คือ แล้วตอนนี้จิตของคุณจูนอยู่กับพลังงานแบบไหน คุณกำลังส่งพลังงานอะไรออกไป คุณอยากให้จักรวาลสะท้อนสิ่งไหนกลับมาสู่ชีวิตคุณ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า พลังงานจักรวาลคืออะไร ทำไมบางคนถึงจูนไม่ตรง แล้วเกิดความติดขัดในชีวิตซ้ำๆ และที่สำคัญที่สุดคือ วิธีง่ายๆที่คุณสามารถจูนจิตให้ตรงกับพลังงานจักรวาลได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นขอแนะนำว่าฟังให้จบคลิป เพราะเมื่อคุณเข้าใจทั้งระบบและลงมือทำตาม คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ทรงพลังเกิดขึ้นในชีวิต จากความสงบภายใน สู่สิ่งใหม่ภายนอกที่ไหลเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ ลองจินตนาการดูว่า จักรวาลทั้งใบที่เราอยู่ตอนนี้ ไม่ได้ว่างเปล่าเลย แต่มันเต็มไปด้วยสนามพลังงานที่มองไม่เห็น พลังงานที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอยู่รอบตัวเรา อยู่ในตัวเรา และอยู่ในทุกสิ่งที่มีชีวิต นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าพลังงานจักรวาล จักรวาลทำงานเหมือนสถานีวิทยุขนาดยักษ์ ส่งสัญญาณออกไปตลอดเวลาในทุกระดับความถี่ และเราแต่ละคนก็เหมือนเสาอากาศเคลื่อนที่ ที่รับส่งคลื่นเหล่านั้นผ่านความคิด ความรู้สึก และเจตนาของเราเอง ถ้าจิตของเราสงบ เบา เปิดกว้าง เราจะสามารถรับคลื่นที่ละเอียดอ่อนเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน แต่ถ้าจิตของเราวุ่นวาย เต็มไปด้วยความกลัว ความลังเล หรือความเครียด เราก็เหมือนเสาอากาศที่มีสัญญาณรบกวนมากเกินไป จึงรับไม่ติดกับคลื่นที่จักรวาลส่งมาให้ นักวิทยาศาสตร์เองก็พูดตรงกันว่า ทุกสิ่งในจักรวาลไม่ว่าจะเป็นร่างกายมนุษย์ โต๊ะ เก้าอี้ หรือแม้แต่แสงและความคิด ทั้งหมดล้วนเป็นพลังงานที่สั่นสะเทือนอยู่ในระดับต่างๆ นั่นหมายความว่า ความรู้สึกของคุณก็คือพลังงานชนิดหนึ่ง ความรักเท่ากับพลังงาน ความกลัวเท่ากับพลังงาน ความมั่นใจเท่ากับพลังงาน และทุกพลังงานเหล่านี้ ส่งผลต่อการที่คุณจะเชื่อมต่อ หรือขาดการเชื่อมต่อกับจักรวาล เมื่อคุณจูนจิตได้ถูกคลื่น จักรวาลจะเหมือนกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนทุกความถี่ของคุณกลับมาเป็นความจริงในชีวิต ถ้าคุณจูนกับความขอบคุณ คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ถ้าคุณจูนกับความกลัว คุณจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้ยิ่งกลัว จักรวาลไม่เคยลงโทษใคร มันแค่ตอบสนองต่อพลังงานที่คุณส่งออกไป และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม การจูนจิตให้ตรงกับพลังงานจักรวาลจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่การควบคุมโลกภายนอก แต่คือการเปลี่ยนคลื่นพลังงานภายใน ให้มันสอดคล้องกับความสงบ ความรัก และความสุข แล้วปล่อยให้จักรวาลดึงดูดสิ่งที่ตรงกับความถี่นั้นเข้ามาเอง ในบทถัดไป เราจะมาดูว่าจิตของเราทำงานอย่างไร และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่จูนจิตไม่ตรงกับจักรวาล รู้ให้ทันแล้วคุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความติดขัดในชีวิตที่เคยเกิดขึ้น มันไม่ใช่โชคร้าย แต่มันคือสัญญาณที่คุณจูนพลาด หลายคนเข้าใจผิดว่าชีวิตติดขัดเพราะโชคไม่ดี หรือมีบางอย่างมาขัดขวางเรา แต่ในความเป็นจริง ตัวการสำคัญที่ทำให้ชีวิตเราไม่ไหลลื่น ก็คือพลังงานของจิตที่เราส่งออกไป ไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆ จิตของเราทำงานยังไง จิตของมนุษย์สามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ จิตสำนึกเป็นส่วนที่คิด วิเคราะห์ ตัดสินใจ ใช้งานอยู่ตลอดเวลาขณะตื่น เช่นขับรถ พูดคุย วางแผน ในขณะที่จิตใต้สำนึกเป็นคลังเก็บข้อมูล ความเชื่อ ความทรงจำ และความรู้สึกที่ฝังลึก มันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้ในเวลานอน สำคัญมากเพราะมันเป็นคลื่นความถี่หลักที่จักรวาลรับรู้จากเรา แม้เราจะพูดว่าฉันอยากมีความสุขด้วยจิตสำนึก แต่ถ้าจิตใต้สำนึกเต็มไปด้วยความกลัว ความเศร้า ความไม่มั่นใจ พลังงานที่ถูกส่งออกไปจริงๆ ก็จะเป็นความขาดแคลน และนั่นแหละที่ทำให้เราจูนไม่ติดกับสิ่งที่ต้องการจริงๆ แล้วอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้เราจูนไม่ตรงกับจักรวาล สาเหตุที่หนึ่ง ความคิดลบวนซ้ำ ความกังวลเดิมๆ ความกลัวอนาคต ความเสียใจในอดีต ยิ่งคิด ยิ่งจม จิตจะส่งคลื่นต่ำออกไปสู่จักรวาลอย่างไม่รู้ตัว สาเหตุที่สอง อารมณ์หนักและจิตตกบ่อยๆ ความโกรธ ความเครียด ความรู้สึกผิด ล้วนเป็นพลังงานความถี่ต่ำ เมื่อคลื่นจิตหนักเกินไป เราจะรับคลื่นพลังงานที่เบาและละเอียดของจักรวาลไม่ได้เลย สาเหตุที่สาม ขาดความเชื่อว่าเราคู่ควร ถ้าลึกๆคุณไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความสุข ความรัก หรือความสำเร็จ จักรวาลจะสะท้อนพลังนั้นกลับมาเป็นสิ่งที่ยังขาดอยู่ สาเหตุที่สี่ ควบคุมทุกอย่างเกินไปไม่ปล่อยวาง ยิ่งเราจับแน่น เราจะปิดกั้นพลังงานไหลเข้า พลังจักรวาลทำงานกับความไว้วางใจไม่ใช่ความกังวล จิตของคุณต้องเบา ใส และเปิดกว้าง จึงจะเป็นเหมือนคลื่นวิทยุคุณภาพสูง ที่จูนติดกับพลังงานจักรวาลได้แม่นยำ ในบทถัดไปเราจะไปต่อกันที่หัวใจสำคัญที่สุดของคลิปนี้ นั่นก็คือสามวิธีง่ายๆที่คุณสามารถจูนจิตให้ตรงกับพลังงานจักรวาลได้ เพราะความเข้าใจเพียงอย่างเดียวอาจยังไม่พอ สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง คือการลงมือทำและจูนใหม่ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าจักรวาลเริ่มตอบสนองทันที ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าจิตของคุณคือเสาอากาศ รู้แล้วว่าทำไมบางครั้งชีวิตถึงไม่ไหลลื่น เพราะจูนจิตไม่ตรงกับจักรวาล แต่ไม่ต้องกังวล เพราะวันนี้เราจะมาบอกสามวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยคุณจูนจิตใหม่ได้ด้วยตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องไปปฏิบัติธรรมที่ไหน ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนา หรือรอให้พร้อม คุณแค่ต้องเริ่ม จากภายในใจของคุณเอง วิธีที่หนึ่ง เงียบจิตด้วยสมาธิหรือการอยู่กับปัจจุบัน พลังงานจักรวาลเป็นคลื่นที่ละเอียดมาก ถ้าจิตของคุณฟุ้งซ่าน วุ่นวาย หรือเต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากความคิด คุณจะจับสัญญาณนั้นไม่ได้เลย ลองเริ่มต้นง่ายๆแบบนี้ ปิดตา หายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนออกยาวๆ ตั้งใจฟังเสียงรอบตัวแบบไม่ตัดสิน ใช้คำยืนยันในใจว่า ฉันปลอดภัย ฉันสงบ ฉันเปิดรับพลังงานที่ดีที่สุด ทำแค่วันละ ห้าถึงสิบ นาที สมองจะเริ่มนิ่ง พลังงานจะเริ่มเปลี่ยน และคุณจะเริ่มสัมผัสถึงความสว่างบางอย่างที่แผ่เข้ามาอย่างเงียบๆ วิธีที่สอง ปรับอารมณ์ด้วยความรู้สึกดี ความรู้สึกเท่ากับความถี่ และความถี่สูงที่สุดที่จักรวาลตอบสนองได้ดีที่สุด คือพลังแห่งความรัก ความเมตตา และความขอบคุณ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนคลื่นจิตให้ตรง ให้ฝึกส่งพลังงานดีๆออกไปก่อน แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยเช่น ขอบคุณน้ำที่คุณดื่ม ยิ้มให้ตัวเองในกระจก อธิษฐานเงียบๆให้คนอื่นมีวันที่ดี พลังงานเหล่านี้จะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของคนดีๆ โอกาสดีๆ และความสงบในใจที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน วิธีที่สาม ตั้งเจตจำนงด้วยความชัดเจนและศรัทธา จักรวาลไม่ตอบสนองความสับสน มันตอบสนองความตั้งใจที่ชัดเจนบวกความรู้สึกว่าเราคู่ควร ให้คุณเขียนลงกระดาษว่า สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร และคุณรู้สึกอย่างไรถ้าได้รับมันแล้ว ยิ่งคุณเขียนด้วยความรู้สึกเหมือนได้รับมันแล้วจริงๆ จักรวาลจะรับพลังงานนั้น และจัดการสิ่งที่สอดคล้องให้คุณอย่างน่าประหลาด ไม่ใช่เพราะคุณไปควบคุมจักรวาล แต่เพราะคุณประสานพลังงานให้ตรงกับสิ่งที่ต้องการต่างหาก และนั่นคือสามขั้นตอนง่ายๆที่จะช่วยให้คุณจูนจิตให้ตรงกับคลื่นแห่งความสงบ สมดุล และความสุขในจักรวาล ในบทสุดท้ายเราจะพาคุณไปเห็นภาพว่า เมื่อจูนจิตได้ตรงแล้ว อะไรจะเปลี่ยนไปในชีวิตคุณบ้าง และคุณจะมั่นใจได้ยังไงว่า จักรวาลกำลังตอบรับคุณอยู่จริงๆ บทสรุปกำลังจะพาคุณรวมทุกพลัง เพื่อเปลี่ยนคลื่นชีวิตไปตลอดกาล ตอนนี้คุณได้เดินทางผ่านบทเรียนสำคัญทั้งสี่บทแล้ว คุณรู้แล้วว่า จักรวาลคือสนามพลังงานที่ตอบสนองต่อจิตของคุณ คุณเข้าใจแล้วว่า คลื่นที่คุณส่งออกไปในแต่ละวัน กำหนดว่าคุณจะได้รับอะไรกลับมา และที่สำคัญ คุณได้รู้สามวิธีง่ายๆในการจูนจิตให้ตรงกับพลังงานจักรวาล คำถามคือชีวิตของคุณในวันต่อจากนี้ จะเป็นอย่างไร ลองหลับตาแล้วจินตนาการดูนะ ถ้าคุณสามารถตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน ด้วยจิตใจที่สงบ เบา และเปี่ยมด้วยพลัง คุณสามารถรู้สึกขอบคุณได้ แม้ในวันที่ไม่มีอะไรพิเศษ คุณสามารถเชื่อมั่นได้ แม้สิ่งที่ต้องการจะยังมาไม่ถึง แล้วคุณจะสังเกตเห็นว่า จู่ๆคุณก็ได้พบกับคนที่คุณกำลังคิดถึง และโอกาสบางอย่างมาถึงคุณโดยไม่ต้องพยายาม ความรู้สึกเหนื่อย หมดหวัง หรือหนักใจจะค่อยๆหายไปทีละนิด เพราะคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไป แต่คุณกำลังอยู่บนคลื่นเดียวกันกับพลังงานแห่งจักรวาล ชีวิตที่จูนตรงกับจักรวาลเป็นอย่างนี้เอง ไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบไปเสียทุกเรื่อง แต่เป็นชีวิตที่มีพลังงานแห่งความไว้วางใจ ความสงบ และการไหลลื่นอยู่เสมอ คุณจะไม่หลงทาง แม้จะยังมองไม่เห็นปลายทาง เพราะหัวใจคุณจะรู้ว่าคลื่นพลังงานนั้นนำทางคุณอยู่ตลอดเวลา และสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากฝากไว้ก็คือ พลังของจักรวาลมีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะเชื่อมต่อกับมันได้จริงก็คือการลงมือทำของคุณ ถ้าคุณดูคลิปนี้จบแล้ว แล้วเก็บไว้แค่เป็นความรู้ พลังงานของคุณจะยังไม่เปลี่ยน แต่ถ้าคุณลงมือจูนจิตใหม่แค่วันละไม่กี่นาที ด้วยการเงียบจิต รู้สึกดี และตั้งเจตจำนงอย่างชัดเจน คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์เล็กๆที่ทรงพลังภายในเจ็ดวัน บางคนเริ่มมีสัญญาณดีๆตั้งแต่คืนแรกที่ลอง บางคนพบความสงบภายในที่ตามหามานาน และบางคนได้สิ่งที่ต้องการโดยไม่ต้องไขว่คว้าอีกต่อไปเลย ดังนั้น ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนพลังงานของตัวเอง เพื่อเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลและดึงดูดชีวิตในแบบที่คุณต้องการจริงๆ พิมพ์คำว่าฉันพร้อมจูนจิตไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง และหากคลิปนี้ช่วยคุณได้ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้พลังงานนี้ได้ส่งต่อไปยังหัวใจของใครอีกหลายคนที่กำลังต้องการ จักรวาลรอคุณอยู่เสมอ เพียงแค่คุณกล้าปรับคลื่นภายในให้ตรงกับสิ่งที่คุณคู่ควร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ